เด้อป้าลุง
กินมันอ่ะ
จ๊ะเอ ยิ้ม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 
จะเอวทุจ้าเลย แน่
สบายดีป่ะลูก เอาเฉยๆอยู่นะ
เมื่อกี้นี่หัวจะเอาจะอ่อยดิ
ไอ้ล่ะจะกินนี่อยู่ อาบอกจะยุ่มไปเจ้าก็ยุ่มเลยนี่ ดึง
สบายดี
ดึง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 
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
ให้แบบ
อีละดึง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 เฉยๆอยู่วันนี้ดึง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 
เฮ้ เฮ้ ให้อะนะเมื่อกี้นี่หัวจะเอ็กจะอ่อย
เฮ้ย ดึงดึงเอาจกตามันเลยมาดิ เออชื่ออยู่บัดนี้ เออดิ อาจจะเอ้ยดึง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  เออไอ้กับเราก่อนเออออกมาซะเออ
มันเหนียวเลยด่าเอาผ้ามาเช็ดน้องนะ
มันเหนียว เอ้ย เอ้ย มันคาคอเจ้าบ่ลูกบ่
เหนียวกินแต่มันเป็นน้ำยาวิตามินเป็นยังไงแหละ ตั้งแต่หมอมาเพิ่นมาให้กินนี่เบิด
อีล่ะกินนี่เจ้าเฮ็ดนั่นไหนเจ้าคือหัวกินนี่ฮะ หือ
ให้ละ ยาม ยามค่ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้ยอะไร คือบูดแค่รู้
ชื่อๆอยู่อ่ะนี่
คือบูดแค่
อาจารย์อาจารย์ดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึง จะดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึง จะดึงดึงจะดึงดึง จะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึง เฮ้ยเอ๊ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สิดอยใช่ละ
อุ้ย อุ้ย อาจุย ใช่
ให้หรอก แม่
โอ้ยว้ายคนเฒ่าน้อยเว้ยอุ้ยอะดู คนเฒ่าหัวดิคนเฒ่าหัวดิ แม่วิวตัวไออาไปอยู่เฮือนอยู่เจอโอ้ยอยู่ได้ชวนอาไปใช่เลย อาไปนอนอยู่เฉยๆดิเนาะ
ไม่ได้กินน้ำร้อนใช่ไหมดิ
เมื่อนะว่ะเมื่อไรน้ำลานดีกว่านะ เยอะกันว่าเราไปใช่ว่ะ เนาะ ว่าเล่นน้ำลานก่อนดีกว่าว่ะ
หัวเราะหนาท้องวะ
ว้า ย หัวแล้วก็จะเอออะไรเว้ย
ชมแน่แม่ก็อยู่ตัวจ้ะ
แม่วิวตัวอาไปแล้วผัดนอนอยู่ซื่อๆตัว
อ้าวหัวเราะด่าอาบ่นะ
พอใจแห้งบ่ เอาเอ้ย เมือเล่นนำหลานก่อน ค่ำแล้วอ่ะ เออ สะใจแฮงบ่ สะใจแฮงบ่ โดนคนขี้ตั๋วนะบ่ เอ้ย โอ้ย เอาเลย ไป ว่าหยอกหลานน้อยก่อนนะว่ะ บ่
กลางเว็นก็มีแต่นอน
บ่ นอนติหลานน้อยกะ
นอนเมบอีดิ
เมบเอเลย ว้าย ขี้เกียจแต่ค่ำนี่แหละเนาะ ฮะ
ติ
ใช่ลูก ฮะ เฮ้
ฮะ มันฮ้อนอยู่ เดี๋ยวนั่นจังเข้าห้องแล้วอาบน้ำ อาบแล้วก็เหนียวคือเก่าบัดเข้าห้องนะ
ลูก
เดี๋ยวนี้บ่ได้เปิดแอร์ได้ เดี๋ยวนี้เปิดแต่พัดลม
ตึง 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 ถ้าเปิดแอร์ต้องใส่เสื้อแขนยาว โจงขายาว ใส่ถุงเท้าพร้อม นอนเด้อลูกเด้อ
เห็นเพิ่นแดกมื้อนั้น ย่านเลย
เอาบ่กล้าฮอดเปิดแอร์ว่าดีเนาะ ฮ้อนจนสิตายเขาก็บ่เปิดให้ว่านี่ บ่ลูก เฮ้ย อันนี้ ตรึงตรึงตรึง อีหล่าบ่ได้นอนข้างแอร์แล้ววะลูก
บ่
เฮ้ย ดึง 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 เฮ้ย ว้า ก็ เออ เฮาหยอกกัน เฮาหยอกกัน ไอ้จ๊ะ
เพิ่นสร้างเอาไม้ในหัวแปลงได้
เออ ไถถิ่มนะ ไถถิ่มเนาะ อันเวยเนาะ
ข้าง
ไถบ่ลูก ไถบ่ ไถเนาะ
หรือว่าเป็นนำเฮาบ่ได้โกน
หัวหลอนหลอนแล้วมันคือผู้เล็กน้อย มีผมแล้วมันคือผู้เฒ่า <laughs> แม่นแล้วเหรอ อาจารย์ อันนี้ อาจารย์ แด่ พ่อบุญโทรมาบ่ลูก พ่อบุญโทรมาอยู่บ่
โทรมาแล้วจ้ะ
อ้าย พ่อบุญอยู่ในป่าในดอน ผู้ว้าย แต่ย่าน อุ้ย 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 อุ้ย
ปลาเสือกินแล้วบ่จักว่ะ
บ่ลูก จับแน่นแท้ จับแน่นแท้ เออ กัดมือก่อน เออ เออ เหม็น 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 หอมหอมอันนี้
น้ำยังบ่ได้อาบ
มันหอมหอมอันนี้
กินข้าวแล้วก็ยังบ่ได้อาบน้ำ
เนี่ย อมยิ้มนะเว้ย
ตัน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 
หัวหยุ่งหัวหยังก็อุ้มลูกแล่นเต้นแล่นเต้น เอาเลยเหรอ ฮะ วาสนา หัวหยุ่งเบิดละหำในกระ อันในกระถางนะ เทใส่โลด หัวหยุ่งหัวหยังก็แล่นเต้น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  อาจารย์ อาจารย์นั่งย้อนแข้งวะนี่ ยังเบิ่งไอ้ทอนวะ
เบิ่งอ้ายนะ โอ้ อ้ายเก่งแท้
จูดมันเข้าไป แม่นบ่ลูก หึ เอ้า เดี๋ยวเบิ่งแนวหนึ่งก็คือแหล่แหละ เดี๋ยวเบิ่งแนวหนึ่งก็คือขาวๆ หลานก็ได้ ว่า คนสองสีอันนี้ ค่ำๆ กับเปลี่ยนสีเป็นสีแหล่แหล่
มากกับสีเดียวกันกับแม่
เนาะลูก ตอนเช้ามาก็เป็นสีขาวๆ ค่ำมาก็เป็นสีมากกว่า ฮะ ฮะ มันเป็นหยัง
ป้ามันถึงโพดมันเน่าเลย
มีแต่นอน
เอาขยะเนาะ มันบ่แม่นแนวกินเนาะ เนาะอีละ แม่นเลย
เมืองอ้ายนะ อีหละเมืองอ้ายบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาผู้ใดนี่อุ้ยอุ้ยไปต่อไปต่ออยู่นี่ หลานให้นี่ เฮ้ย โอ้ หลานข่อยบ่นี่ หลานข่อยได้ยังนี่ ไปละ หัวหยงหัวยังก็อุ้มลูกเล่นเต้นเล่นเต้นนั่นเบิ่งค่ะ
นี่นี่บ่อัน
กินน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อ
น้ำได้
น้ำลายเฮ้ย
ยามดอกอย่าไปอาบน้ำ
มันน้ำลายลายเฮ้ยน้ำจิ้มบ่
เราจะอาบน้ำนะลุง
ว่า ดังนะกับเสี่ยวยูริเนาะเสี่ยวยูริกะคือการใดอ้าวเพิ่นอยากกินเฮ้ย เอาเพิ่นอยากกินเฮ้ย ไปทำปากเจ็บเจ็บเหาะ
กินของตัว
อันนี้ลูกอยากกินนี่
เอาของตัวมากินไป
มีแห้งเด้ อ่ะพวกนี้ ผู้ช่วยพวกนี้
อยากบ่ลูกอยากเดี๋ยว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 แม่
อ่ะ เขากินทางได้ลูก ยก พุ้ยทางพี่บ่ลูกว้าตายตายตายร้านเขาอยากกินอ้าบึงน้ำดึงมือค่อยไว้นะ อ้าบึงน้ำ
นี่ของเจ้าเลยเนาะ
นี่เฮ้ยคนอยากเฮ้ย
เอาเอง
กินส้มมะขามได้ ก็เลยอยากกินแต่น้ำ
อันย่อให้น้องไหม กินลูกละ
มันหูอีกแล้วฮะฉันอยากกินน้ำเย็นน้ำข่อยพี่
อ่ะมากิน กินให้รีบอะ กับโคมหอยน้องไง
เอ้ยจำกินเองได้บ่
เจ้าน้ำเลย
จำกินเองได้บ่ลูกนะ
จับเองอะมันสิดึงเนาะไม่ได้กิน
เออ
คือบ่กินค่ะ บ่ได้อยากนะเสียหู จะซื้อนะ
เฮ็ดอันจับน้ำหมูเฮ็ดญาติวืน
อ่านะพาอู้มาแม่ไปเตรียมน้ำกัน เตรียมน้ำอุ่นก็ได้
มื้อแม่มันเดียว ตาลปักแค่พอ
นั่นแหละ
อ้อมโลกลันตันลันตันหัวหยุ่งก็ลันตันลันตันตันลันตัน หาดหาดหาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุนเจกก่อจุนเจกชาวผ้าบ่ฮะ
ลงอะไรวะนี่
นั่งจุนเจกชาวผ้าบ่ ว้ายก็ตั้งชื่อให้ก็จุนเจกว่ะ ว้ายจุนเจกดมผ่านี่ หาจับดมอ่ะ ว่ะ
นอนกระดมแน่
จุนเจกเอ้ย เพิ่นให้นี่ก็แจ๊เขาอ่ะ แวบเดียวน้ำตาออกให้เพิ่นแกล้งให้กะเอ้ย หอมบ่ลูกหอมบ่ผ่าหอมบ่ หอมบ่ผ่าอีหล่านะหอมบ่
ผ้าบ่ซักนี่หอมบ่
หอมบ่ อาเจ้ยตีขาดิตีขาก็ต่อต่อคนนี้นะตีขาต่อต่อคนนี้นะ บ่ลูก อ่ะดมอ่ะดมหอมบ่ลูก
หอม
หอมบ่
หอมกุ้ม
หอมบ่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ กบแก็บกบแก็บอยู่นะ ฮะ หัว หัวบ่
อืม
หัวมาอันนี้หัวบ่อันนี้อันนี้เด้เด้กาตีนกาตีนกาตีนอัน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  ติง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 ไอ้เกาตีนกันกันเลยเด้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 อีละ วาชนาเอ้ย วาชนาเอ้ย อิงฟ้า อิงฟ้าเปล่าเนี่ย ฟ้าอะไรฟ้าจะมืดแล้วเหรอ ฮะ ฟ้าจะมืดแล้วจ้า ฟ้ายังไม่สว่างเลย <laughs> หนาน ว่าร้องเห็นแก้ไว้แก้ไว้ปากนะ <laughs> งุ่มเข้าปากนะงุ่มเข้า เฮ้ย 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 ฟ้ามืดได้ตัวนี้บ่แม่นฟ้าสว่างเลยได้นี่
อืม
บ่ลูก อิงฟ้านี่ดิ้ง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  อยากจะบีบให้มันหายจากบาดเลย บ่ลูก อาจารย์แป๊บนี่เอ้ย
จะสิยั่วเฮาบ่
เอ้ยเอ้ย
จะสิยั่วเฮา
ให้กันได้กันดิ
อืม
เพิ่นให้ก็เครียดเท่าใด
ตา
เพิ่นบ่ให้ก็เฮ็ดแกล้งให้เอ้ยดมลูกดมดมดมอื้อให้แล้วบัดนี้ ไปโลดจ้ะ แบบน้ำเด้อ ไปจอยอะเตรียมน้ำให้อาบอยู่ฮะ อื้อ คิดใจดูนั่นแต่ก็โอ้ย อยากสิเว้าเนาะหลานก่อยว้าย เหลือแต่ข้อกระแดอยู่ลูกก่อย
กูเด้
หาดึงแขนออกมาบ่จักเจ็บรถ <laughs> หวานหนึ่งกะ ว่าดึงเหรอเด้อเฮ้ยหลานน้อยนี่อีหลานคือนอนเมบบ่เดี๋ยวนี้บ่เขาท่วงหัวเจ้าบ่งามบ่ลูกบ่ เมบเล็บเชบ
ตัวอยากไปเซ่ตัวอยากไปเซ่
นี่ กินให้เบิ่ง
เย็นจ้อยจ้อย
นี่
เย็นเหรอเย็นเหรอ
เอ้ย อยากจับเลยอยากจับเลย กินวะ คือจักกินวะน้อยๆกะ อ่ะ คือจักกินวะน้อยๆกะ ฮะ กินส้มมะขาม ใส่แป้งนัวหลายบ่ อยากแต่น้ำ
ใส่ขนมอีกแล้ว
แป้งนัว เอาเสือ
เห็นไหม
เนาะ จะพาหืนนี่ล่ะนะ ปุ้ง ปุ้ง ตีโป้ง ตีโป้ง ใช่แล้วยามนา เขาเคาะไม้ ปลอกปลอกแป๊กสิแหละ ทำมา เห็นบ่ลูก ปักปัก ปักปักปัก ไป อันนี้เมียเฮย อันควันไฟบ่เฮย อันเป็นคู่นะ
เออ จุดเสียงโม่เป็นเขา จังนั้นเขาก็ได้ลงไปซื้อหมูอยู่นะ
เนาะ อยู่ใกล้เนาะ ย่างลงไป อยากกินกะ ควันไฟยังเป็นคู่แบบนั้นเนาะ คู่หลุดเนาะ ตรงนี้เนาะ เราเบิ่ง สิเอามาใกล้ๆเบิ่ง นี่ เป็นคู่แบบสายยาวเนาะ น่ะ เบิ่งไง เนี่ย เป็นเส้นขาวๆ เป็นคู่ เดี๋ยวเพิ่งไปทงไฮ่ทงนา แล้งแล้ววันนี้เนาะ แห้งแล้งอะไรเรา
ยามแล้งคักแน่
แม่น ยามแล้งคักแน่บัดนี้
อีกจักเดือนเฮ้ย
เฮ็ดหยัง อันเฮ็ดนาอีกนะ
อีก 6 เดือน 5 เดือน
แม่น
บ่เนาะ ประมาณ 7 เดือน
ประมาณนั้นแหละ อันนี้เดือนหยัง เดือน 12 บ่ เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 ลูกชายข่อยมาแล้วผู้ไปซื้อน้ำปั่น ค่ากรอกน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะดีกว่าลูกมันหล่นนะฮะ ไว้จะตาย คือเฮ็ดจังซั่นน่ะนะ <laughs> บ่เนาะ ล่มนะฮะ
แล้วดื้อแล้วฟ้า
เออ ฟ้ามือ คือเฮ็ดจังซั่นลูก เอามาให้ไอ้ทอนอันหนึ่ง ยังเอาคือกันบ่เลยบ่ อายสบายดีไหม ฮะ อุ๊ย <laughs> แม่นี่สิตกเก้าอี้บัดนี้ ไข่มุกบ่มี ไข่มุกเบิดเลยติ
ไปยังต้มอะ
สบายดีก่อน ว่าทุกคนนะ โดย โอ้ มืดเลย
เอานี่
โดย 7,000 ละบาทนี่ หาร ก็ซ้ำกันกับแก้วที่โตซื้อนะ
เออเนาะ แม่
ว่า ตัวอะไร ซื้อบ่ได้แก้ว 7,000 เอาทอนเจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังคือบ่กิน
เฮ็ดทอนกิน
อย่าเอาไปเล่นเด้อ ถอยเด้อ อันท่อกองอยู่หั่นนะ ห้ามเอาไปเล่นเด้อ เพื่อมันเพิ่นใช้อยู่ เพิ่นใช้กาวอันกระป๋องนี่กับทอนเจ้าเอามาแกะเล่น อยู่ในหั่นแหละ กูตั้งไว้หั่นแหละ
บ่
ไผสิเอามาเปิดอยู่นี่
บ่ฮู้เลย
อย่ามาเล่นแม่ทอน เทื่อเพิ่นใช่หันใช่นี่อีกอยู่ กินได้ไหมเดี๋ยวหาซิมมึงเนี่ย เฮ็ด ให้ซิมมึงเนี่ยใช่ปะ ซิมคำเดียวยาละบ่กินหลายละ
บานเจี๊ยบ
เพราะว่ามันหวาน
บานยัง มีไข่มุกยังแซ่บ
หวาน หวาน หวานเกินเอาถุงไปจุดให้ถิ่มเด้อ แซ่บบ่ อาบได้น้ำมื้อนี้นะ ไปอาบน้ำสิเมื่อนอนเธอในบ่นี่
บุ
ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แม่บอกนะใส่แปรงฟันแปรงหยังให้มันเรียบร้อย
เปิดน้ำอุ่นนะ
บ่ต้องน้ำอุ่นฮ้อนสิตายป่านนี้น้ำอุ่น
ถ้าหนาว
บ่ได้หนาวจากนี้เจ้าจะเฮียนเอาชั่ว แม่บอกให้อาบคืออาบบ่แม่นเชียนเฮ็ดย่างกายกับเหม็นหุยหุยบ่อายเขาบ่ หึ บ่อายบ่ บ่อายผู้สาวบ่โรงเรียนน่ะ ฮะ บ่ได้คิดอายผู้สาวแล้วบ่กลายไปหรือว่าผู้สาวมักกินแบบสิบ่ ฮะ ผู้สาวมักกินเหม็นๆสิ เนี่ยตามกินมาเลยเนาะผู้สาวกะ ต้องอาบน้ำสุสบอกสบู่ สระผมจะดี โอเค ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่ำมืดเลย จุดขยะเอากระถางมาไว้พี่เด้อห้ามอะไรเด้อ ไว้ขังเด้อ กินแล้วก่อนก็แล้ว เจ้าสิเมื่อนอนเทือนในบ่หรือสินอนนะแม่นี่
นอนเจ้าละ
นอนก็อาบน้ำ สินอนนี่เบิดบ่นี่ ทอนโคร สินอนอยู่นี่บ่ นอนอยู่นี่ก็พากันอาบน้ำอาบใน เวลาเข้าไปบ่นอนชุนคิวกุ้มกุ้ม จะอีสังเป็นอีสัง พานกินข้าวแล้ว ข้าวแกงปลาตัวบ่ได้กินบ่
หัวหมัก
ฮะ
หัวหมัก
ตัวกินยังค่ะ
บ่กิน
บ่กินข้าวกินน้ำจังพอจังจ้อย กินเบิ่งแล้วบ่มัก
หัวหมักปลา
หมกปลา
หัวหมักแต่ปลาดุก หากบ่แม่นแกงปิ้ง บ่มักปลาแต่มักปลาดุก
เดี๋ยวดิ หากินแต่แนวอันเล่นโทรศัพท์จะลืมข้าวลืมน้ำ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกศิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วค่ำแล้วเนาะ สบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะสบายดีลูก
สบายดีปลาดุก
โอ้ยโทษสบายดีโทษ กินน้ำตอนแรงคนละแก้ว